สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Lodi Sakura Channel กันนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนทำบั๊กวิ่งเร็วกันนะคะทุกคน คือคลิปที่แล้วเราสอนไปแล้วนะคะ แต่ว่ามันใส่ชุด Alice อยู่นะคะ ก็มีคนบอกว่า อยากขอมาว่าไม่ให้ใส่ชุด Alice แต่ว่าทำบั๊กวิ่งเร็วได้ไหม วันนี้ก็จะมาสอนกันนะคะทุกคน แต่ว่าวันนี้นะคะเราก็จะใช้เป็นตัวผู้ชายนะคะ ทุกคนก็คือตัวผู้ชายตัวดีนะ โอเค เพราะว่า มันน่าจะทำได้แค่ตัวเดียวก็คือตัวผู้ชายนะ มันน่าจะทำตัวผู้หญิงมันน่าจะทำไม่ได้นะคะ ทุกคนเนาะ โอเคเป็นไงนะไปดูเลยจ้า ก่อนนะคะ ต้องใส่ ตัวผู้หญิงเนี่ยต้องเปลี่ยนเป็นชุด Alice ก่อนนะคะ ทุกคน ประมาณนี้นะคะ ทุกคนให้เราเปลี่ยนนะ แล้วก็ item นะคะ เข้าไปที่เมนูแล้วก็เลือก item เป็นเก้าอี้แล้วก็รถจักรยานเด็กนะคะ แล้วก็ทำให้รถจักรยานเด็กนะคะ จุ่มเข้าไปในเก้าอี้แบบนี้เลยนะคะ ทุกคน ย้ำว่าต้องจุ่มแบบนี้นะคะ แล้วก็ต้องเป็นจักรยานเด็กเท่านั้นนะ มันถึงจะทำได้เนาะ โอเค ภาพกระตุกนิดหน่อยต้องขออภัยด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ทีนี้นะคะ ทุกคนก็ให้เรากดที่เราให้เราเข้าไปใกล้รถให้เราเข้าไปใกล้ เก้าอี้แล้วก็กดนั่งนะคะ ทุกคน แล้วก็กดขึ้นจักรยานอีกทีหนึ่งนะคะ ทุกคน โอเค มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน โอเค เดี๋ยวเราลองให้ผู้ชายทำนะ ให้ผู้ชายนั่งเก้าอี้นะคะ ทุกคน นั่งเลยจ้า ให้ผู้ชายนั่งนะ แล้วก็กดนั่งจักรยานค้างไว้นะคะ ย้ำว่า เวลาเรากดนะคะเราต้องกดค้างไว้ตรงลูกศรที่เราชี้ให้นะคะ ค้างไว้ตรงนั้น ค้างไว้นะคะ ทุกคนต้องกดค้างไว้นะ หนึ่ง สองสามและต้องกดค้างไว้นะคะ แล้วก็รีบวาร์ปไปที่ผู้หญิงเลยนะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ทุกคน มันผู้ชายจะอยู่ในท่านี้เท่านั้นนะคะ ทุกคน ต้องให้ได้ท่านี้นะทุกคนนะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะ และทีนี้นะคะก็ให้เรา กดไปที่เมนูเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน กดเข้าเมนูนะคะ แล้วก็กด Item Edit นะคะ แล้วก็กดไปที่ item นะคะ แป๊บหนึ่งนะทุกคน กดไปที่ item นะคะ แล้วทีนี้นะคะ ทุกคนก็ให้เราไปลบ item ออกนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ทุกคนเรื่องการลบก็คือตรงที่เราชี้ไว้ให้นะ ตรงนี้นะคะ ทุกคนจะเป็นการลบ item ออกนะคะ ก็ให้เรากด yes ไปเลยนะคะ ทุกคนกด yes โอเค ผู้ชายจะอยู่ในท่านี้นะคะ ทุกคน ก็ให้เราวาร์ปไปที่ผู้ชายนะคะ ทุกคน โอเค มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนประมาณนี้นะ ทุกคนก็จะเห็นได้ว่านะคะ มันมีเป็นลูกศรให้ขึ้นนะคะ เป็น บัคตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ ก็ให้เรากดใหญ่เลยนะคะ ขยายใหญ่สุดเลยนะคะ แล้วก็ให้เรา warp ไปที่บ้านให้เรา warp ไปที่โรงเรียนอนุบาลนะคะ แต่ว่า warp ไปที่ร้านเค้กนะคะ ซึ่งอนุบาลไม่มีให้ warp นะคะ แล้วก็ให้เราเข้าไปในวงสีเขียวนะทุกคน แล้วก็เข้าไปอีกทีหนึ่งนะแป๊บนึงโอเค ประมาณนี้ค่ะทุกคน ก็ได้ประมาณนี้นะคะ ทุกคน เพราะว่ามันทำไม่ค่อยได้นะคะ ทุกคนมันยากอยู่นะ ต้องใช้ความเร็วเหลือแสงนะคะ ทุกคน ประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นมันคงทำไม่ได้แล้วล่ะค่ะ ทุกคน ถ้าแบบว่าจะให้เปลี่ยนเป็นถ้าให้อยากให้ผู้หญิง แบบว่า เร็วด้วยมันคงเปลี่ยนไม่ได้อะค่ะ ทุกคนเนาะ มันได้แค่นี้นะคะ ทุกคนค่ะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคน แบบว่าเราทำได้แค่ตัวผู้ชายนะคะ เพราะว่าตัวผู้หญิงมันทำไม่ได้เนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ